มาหน่อยดิมาไปเลยครับเออมาไปเลย
พอเราใส่เครื่องผัดเครื่องเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาน้ำที่เขาต้มเป็นน้ำสต๊อกไว้เอาใส่ เดี๋ยวเรารอให้มันเดือดสักคำนะครับ ที่เป็นห้องว่ายำหกยำรุงหลังนะครับ
ทดสอบ
ใส่ต้นหอมผักชีเรียบร้อยนะครับในหัวเดือดเดี๋ยวผมจะลองชิมก่อนมา หกหัวปู อื้อหือ สุดยอดหอมเครื่องครับ เดี๋ยวกินข้าวกันเลยครับ